รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนธนากร บ้านสมบัติเจริญ ตำบลกุดโบสถ์อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา นายกิติภูมิ ชื่นวรรณูปถัมภ์นายอำเภอเสิงสาง เป็นประธานเปิดสวนเพื่อการเรียนรู้ทุเรียนอินทรีย์ครับ
การใช้เกษตรอินทรีย์นะครับคือสวนที่นี่จะไม่ไม่มีการใช้สารเคมีนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มต่างๆนะครับได้หันมาใช้ เกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
นำคณะเจ้าหน้าที่เยี่ยมชมการทำสวนทุเรียนอินทรีย์ท่านนายอำเภอนะครับ ก็ลงทุนทั้งปีนต้น ตัดทุเรียนลงมารับทุเรียน ปอกทุเรียนแจก พิสูจน์ความอร่อยทุเรียนต้นน้ำมูลของดีอำเภอเสิงสางครับ
เสริมสางเสริมสร้างสังคมเป็นสุข ปูนปู
นายธนกรแนบทางดีเจ้าของสวนทุเรียนอินทรีย์ปลูกทุเรียนมา สามสิบ ปี โดยยึดแนวทางเกษตรอินทรีย์มาโดยตลอดครับ
หนึ่งคือสุขภาพเราแบบ ไม่ไม่ไม่มีสารไม่มีอะไรสุขภาพเราก็สบายดีนะครับ แต่ว่าถ้าใช้สารเคมี มันอันตรายต่อ ทั้งตัวเองทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับ
ช่วงถามแรงตอบแรง ทำไมเนื้อทุเรียนบางครั้งมีรสชาติขมขม ฟังนายณัฐพล พจนสิทธิ์ ประธานกรรมการบริษัททาร่าเบสจำกัดตอบครับ
ถ้าเป็นเคมีเนี่ยในส่วนของเรื่องรสชาตินะครับ ถ้ามันสุกงอมมากๆ มันจะฉ่ำน้ำฉ่ำๆแล้วแฉะแฉะและขม ส่วนที่ในสวนของเราเนี่ยมันงอมมากนะ
ครับครับที่เราพา
ที่ที่เราผ่า ทด ชิมทดสอบแล้วพาทุกคนได้ได้ชิมนะฮะมันไม่ขมเลย
ทดสอบนะครับ
อีกปัจจัยที่ทุเรียนส่งออกไม่ได้ก็เพราะปนเปื้อนสารเคมีเกษตรอินทรีย์จะเป็นเกษตรทางเลือกให้นะครับเจ้านายปูนปูนติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน